พี่ธันวาคะ เมย์รู้สึกว่าทุกวันนี้คนเราทำบุญกันเยอะนะคะ แต่บางครั้งก็สงสัยว่าทำไมบางคนทำบุญเยอะ แล้วชีวิตยังดูไม่ค่อยดีขึ้น
ครับเมย์จริงๆ แล้วพี่ก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่พอได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อ ฉลาดทำบุญ ก็เข้าใจมากขึ้นเลยครับ ว่าการทำบุญให้ได้ผลดี มันมีหลักอยู่ 3 ประการ
ฟังดูน่าสนใจค่ะ พี่ธันวาเล่าให้เมย์ฟังหน่อยได้ไหมคะ ว่ามีอะไรบ้าง
แน่นอนครับ อย่างแรกคือผู้รับครับ ถ้าผู้รับเป็นคนดี มีศีลธรรม บุญที่เราทำก็จะมีพลังมากขึ้น แต่ถ้าเราให้กับคนที่ไม่ดี เขาอาจจะเอาสิ่งที่ได้รับไปใช้ในทางไม่เหมาะสม เช่น เล่นเกม ซื้อของฟุ่มเฟือย หรือแม้กระทั่งไปซื้อของผิดกฎหมาย แบบนั้นบุญก็อาจจะลดลงครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเราตั้งใจดี แต่ถ้าผู้รับเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ ก็เหมือนบุญมันถูกบั่นทอนไป
ใช่เลยครับ ส่วนประการที่ 2 คือ วัตถุที่ให้ต้องได้มาโดยสุจริต เป็นของที่เหมาะกับผู้รับ เช่น ถ้าเราให้เสื้อผ้าของเล่น หรือของจำเป็นกับเด็กกำพร้า แบบนี้ถือว่าเป็นบุญที่บริสุทธิ์
เมย์ชอบตรงนี้นะคะ บางทีคนคิดว่าให้แค่ของอะไรก็ได้ แต่จริงๆ แล้วคุณค่าของสิ่งของก็สำคัญมากเหมือนกัน
ถูกต้องครับ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือ ผู้ให้ครับ ผู้ให้ต้องมีศีลธรรม และเจตนาที่บริสุทธิ์ใจ ตั้งใจทำบุญด้วยความปรารถนาดี ไม่หวังสิ่งตอบแทน
ฟังแล้วอบอุ่นใจจังเลยค่ะพี่ธันวา เมย์คิดว่าถ้าเรามีจิตใจที่เบิกบานทั้งก่อนให้ ขณะให้ และหลังให้ บุญก็น่าจะเกิดขึ้นอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะคะ
พี่ก็คิดแบบนั้นครับ บางคนไม่มีทรัพย์จะทำทานมากนัก แต่ถ้ามีเจตนาบริสุทธิ์ ใจก็ผ่องใส เท่านี้ก็เป็นบุญใหญ่ได้เหมือนกัน
ดีจังเลยค่ะ ได้ความรู้ ได้ข้อคิด แถมทำให้เมย์รู้สึกอยากทำบุญแบบมีสติ และเข้าใจมากขึ้น
พี่ดีใจที่ได้คุยกับเมย์วันนี้นะครับ บุญที่แท้จริงเริ่มจากใจ แล้วก็แผ่ขยายออกไปสู่คนอื่น เราทุกคนสามารถเป็นผู้ให้ที่ดีได้เสมอ